สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC เมื่อนี้มาหาน้าหม่ำตายแล้วฟื้นอีกครับเนาะอุ้ยหลอนครับ FC นอนหลอนทั้งคืนว่าซั่นครับน้าหม่ำนี่เพิ่นก็ตายแล้วฟื้นครับ FC ตายแล้วฟื้นนี่เรื่องจริงครับ FC โอ้ คักคักคัก ผู้ลางคนตายไปแล้วก็มิดซีรีเนาะครับน้าหม่ำเนาะ
ครับ
นี่ถือว่าเป็นบุญผลาอานิสงส์สูงส่งหลายครับ
เมื่อ 3เดือนแล้วครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ไปจำศีลภาวนาอยู่ในวัดแน่ครับ แต่เมื่อคืนนี่ครับ FC นอนอยู่ดีๆครับผียายนี่มาดึงขาพาไปเมืองผีครับ พาไปเมืองผีหมู่บ้านผีล่ะครับ FC ไปสิพาไปเอาบุญว่าซั่นครับ ไปเที่ยวงานบุญแล้วพาไปกินข้าวไปกินต้มไก่ปิ้งปลาว่าซั่นครับ ขากลับนี่ยายนี่ทมน้ำหมากใส่ในแขน โตแดงจึงคืงครับเลขปรากฏขึ้นเนาะครับ FC เรื่องเล่าวสิเป็นแนวไหนครับ ตอนนี้ทีมงานก็พร้อมแล้วครับ สวัสดีครับน้าหม่ำ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะน้าหม่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม อ้าวเว้าสู่ FC เพิ่นฟังนะครับน้าหม่ำ
โอ้ยฝันดีครับยังไงล่ะเพิ่นมาหยอกมาหลอนหยังนี่ครับยายทวดนะครับเพิ่นเสีย
ยายทวด
มาหลายสิบปีแล้วล่ะครับ
อืม
ชื่อเพิ่นชื่อยายเบาะครับ
ครับ ยายเบาะเสียมาหลายปีแล้วเอาปากกามานะครับทีมงาน
ครับเพิ่นก็อยู่ในวัดในวาเลยครับอยู่กับวัดโสภาเพิ่นเฮ็ด อันนี้มักไปจังหันนะครับ
ครับ อืม ครับผม
ครับ ผมนอนหลับๆตื่นๆนี่ล่ะ
ครับ
นอนอยู่บ้าน อ้าวผู้ใดขาวๆเพิ่นมักอันนี้นะจำศีลเพิ่น นี่ใส่ชุดขาวนะครับ
ครับ
มาดึงขาผมอยู่บับๆอยู่
ครับ
อ้อ ผมก็ตกใจอยู่ผู้ใดวะ อ้อ ความรู้สึกคือ อ้าวเพิ่นสิมาให้โชคบ่ <laughs> ผมเว้าหยอก
อัน เว้าไปให้ฟังหนะครับว่าไปกินข้าวกับเมืองผีมันเป็นแนวใดครับเพิ่นพาไปนี่
โอ้ แม่นครับ ผมก็ ที่ผมไอ้น็อกนะครับผมนอน อันนั้นเกือบตายอยู่3เดือนนั่น
บ่แม่นครับที่ว่าน้าหม่ำฝันเมื่อคืนนี่แหมครับว่าไป
โอ้
เมืองผีกับย่าน่ะครับ
เมืองผีแม่นครับ
ที่เว้าไตเติ้ลว่าหั้นนะครับ
ครับ
ไปกินต้มไก่มันเป็นแนวใดหมู่บ้านผีน่ะครับ
บ้านผีก็นี่ล่ะครับคือจั่ง โบราณนี่ครับมุงไผ่หญ้าครับ
มุงไผ่หญ้า
ครับ
อืม
เพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นไอ้นั่นสู่ผมกิน
ครับ
ครับ ผมว่าแซ่บว่าซั้นกินข้าวปุ้น
ครับ
เบิดเท่าใดจานครับ
ครับ
อือ มีแต่ผู้เฒ่าครับ
มีแต่ผู้เฒ่า
ครับ บ้านก็บ้านมุงไผ่หญ้าต๊อบๆแต๊บๆนี่นะครับ
อืมเฮ็ดน้อยๆเป็นเถิบเป็นหยังไปนี่เนาะครับ
ครับ แม่นครับ
มุงไผ่หญ้าฟ้าแคบตองนี่บ่
แม่นๆครับอันแบบโบราณเลย
ครับ ครับ
อืม
ครับ ก็ทางขึ้นก็บันไดไม้ไผ่สามขั้นนั่นนะครับ
อืมสามคัน
ครับ
ครับ
ขึ้นไปก็มีแคร่ระเบียงอยู่ข้างหน้าหม้องนั่งนะครับ
ครับ
เข้าไปก็หม้องนอนเพิ่น
ครับ
ครับ นี่ล่ะเพิ่นพาผมไปเลาะเล่นอยู่หั้นนะครับ กินกะบอกข้าวปุ้นครับ
เพิ่นมีงานซะบ่บ้านเพิ่น
ครับเพิ่นว่ามีงานครับ บุญแบบบุญผะเหวดบุญบ้านนี่แหละครับ
อืม
พาผมไปเลาะกินครับ กินบ่สั่นครับ บ่เคยฝันว่าโอ้ยเพิ่นสิเอาโชคเอาลาภให้บ่ <chuckles> ฝันว่าได้กิน กินอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ครับ เพิ่นเลยให้เลขว่าจั่งใดเพิ่นอันนี้ นี่เพิ่นบ่ให้เลขดอก เพิ่นผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นเกี่ยวหมากยายเบาะนะครับ
อืม
เพิ่นถ่มน้ำลายใส่มือผม
ถ่มน้ำหมากออกว่าง่ายๆซะ
แม่นครับ แม่นครับเพิ่นเกี่ยวหมากนะครับ
อืม
อ้าวผมลงมา มาไอ้นี่คือจั่งผมสิไปป่ากล้วยไปเหี่ยวไปนี่ล่ะผมเลยเบิ่งมือผมอ้าวเป็นแดงเลขขึ้นเพ้อเจ้อเลยครับ
ตัวแดงขึ้นเลย
ครับอยู่ฝ่ามือผมเป็น682
682
ครับ เบิ่งอีกข้างๆคือจั่งข้างนิ้วโป้งผมคือจั่ง58นะครับ
อื
แต่ฝ่ามือเป็น682ครับ
ม 682กับ58
ครับผม
อืม
ขึ้นข้างนิ้วโป้งมือเลย
ครับอือ
ข้างหนึ่งตัวหนึ่งสามตัวนี่ขึ้นในฝ่ามือ
ครับอันนั้น 6 3ตัวขึ้นฝ่ามือ 682แต่นิ้วโป้ง58ครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าอ้าวว่าอ้าวขนคิง <laughs>
เอาตอนเพิ่นถ่มออกนั่นถือแขนถือมือน้ำหม่ำซะบ่
ครับถูกฝ่ามือเลยครับ แดงจึ่งคื่งครับ
อ๋อ
หมากเพิ่นเนาะครับ
น้ำหมาก
ครับ
เพิ่นเคี้ยวหมากครับ
มันก็สีแดงสีแดงอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ครับ
หมากเพิ่นก็แดงนั่นแหล้วถ่มใส่ฝ่ามือผมปั๊บโลด
อืม ครับหัว
อือ
เออเนาะ
ผมก็โอ๊ยขนคิงลุก
เพิ่นให้โชคแล้วล่ะครับเพราะว่าหม้องอื่นมีเพิ่นก็บ่ถ่มเพิ่นมาถ่มใส่ในมือเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ เออ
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 แม่นอยู่
เพิ่นเคยถ่มถูกเด้ครับพ่อเทือง
ฮ้วยเพิ่นให้โชคอยู่เรื่อยเดะ
เออ
ครับแต่กี้เพิ่นเคยถ่มใส่ในลำแขนนี่เรียง
แต่กี้
ครับ
กันดาดฟาดก็เข้าอีหลีจ๊ะๆเลยครับ
เออ
แม่น
ถ่มลงพื้นสูตรหนึ่งบ่ถ่มใส่ลงพื้นก็ถูกเนาะช่วงนั้นเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับ
นี่เพิ่นใส่ฝ่ามือคักๆเลยครับ
นี่ช่างแปลก
อันนี้แฮ่งฝ่ามือคักๆขึ้นตัวแดงจึ่งซี้เลย
ครับ ครับ
อื
อืม
ม
น้าหม่ำตายแล้วฟื้นครับอันบัดทีนี้จั่งใดอีกครับน้าหม่ำ
ก็นี่แหละครับ ถ้าเพิ่นนั่นก็ผมก็สิซื้อหมากซื้อพลูไปให้เพิ่นล่ะครับ
ทำบุญเนาะ
กับข้าวปุ้นครับ
ครับผม
อาเพิ่นเป็นคนมักเคี้ยวหมาก
ครับ
อืม
เพิ่นก็อยู่เฮ็ดบุญอยู่วัดโสภาวัดป่านี่ล่ะครับ
อืมวัดป่า
ครับ
ครับ
เพิ่นเสียโดนแล้วบ่น้าหม่ำ
โอ๊ยเสียมาช่วงผมเพิ่นเสียก็ อายุผมก็เท่าใด30กว่าปีแล้วนี่ แบด ผมอายุ50ขึ้นแล้ว
เพิ่นเสียตอนมาอยู่นี่บ่หรือเสียตั้งแต่อยู่ตอนอยู่ในหมู่บ้าน
เสียอยู่ตอนอยู่บ้านครับหมู่2ครับบ้าน
อืมอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านเก่า
อยู่บ้านกุหลาดครับ ครับบ้านเก่า
อืม เพิ่นเสียตั้งแต่โดนเติบแล้วเดะนี่ซั้น
ครับ
อ๋อ ตัวใดก่อนตัวเลขนะมัม
ครับนี่นะครับเพิ่นมาเขียนใส่ฝ่ามือผมครับ
อ้าว
682ครับ
เพิ่นเขียนหรือเพิ่นถมน้ำหมากใส่
เออนี่ล่ะเพิ่นเขียนคือถมน้ำหมากครับแดงคือใส่ฝ่ามือผมครับ
เอ อ ถมน้ำหมากแต่ว่าคือจั่งคนเขียนนี่
ครับ แม่นครับผมเห็นเป็นตัวเลขเป็น682
อืม อ๋อ
ครับ
เลขสองตัว 58
เลขสองตัวอยู่ข้างผมมือคือ58นี่ครับ
ครับ
อืม682 กับ58เด้อครับผมท่านผู้ชม
ครับ
บ่แน่เด้อครับผมเพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภหลานชายอีกก็เป็นไปได้เด้เพราะว่าเพิ่นเคยบอกพอเที่ยงจำได้เพิ่นบอกสองงวดติดมั้งปีกายนี่ เพิ่นถมลงพื้นจังซี่ล่ะเทื่อหนึ่งก็อยู่ถือแขนจังซี่ล่ะเทื่อหนึ่งปรากฏว่าเข้าทั้งสองเที่ยวเลยเที่ยวนี้ เพิ่นถมใส่ฝ่ามือว่าซั่นตัวเลขแดงจึ้งครึ่งขึ้นมาเอาลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม ครับเอาซื้อนะครับ
ไปมักไผชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผม6
ตัวเลขของน้าหม่ำครับ FC แคปหน้าจอไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ682 682ครับเลข2ตัวเนี่ยก็คือ58 58ครับ FC เห็นชัดเจนเด้อครับ FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหม่ำตายและฟื้นของเฮาครับหมู่บ้านผีนี่ก็มุ่งพญาละครับ FC ตบมอบแตบแมบอยู่ว่าซั่นครับบันได3ขั้นเพิ่นว่าครับ FC มีแต่ผู้เฒ่าเต็มอะยะอยู่ในหันครับผู้หนุ่มนี่บ่มีหรอกครับเนาะ เพิ่นให้เลขครับทมน้ำลายทมน้ำหมากครับ บ้วนน้ำหมากใส่แขนน้ำหม่ำครับปรากฏตัวขึ้นเป็นตัวเลขเนาะโอ้ก็สั่งแปลกเนาะครับ FC เนาะ682 ตัดเลนครับ682 ตัดเล่นครับ FC เลข 2 ตัว5885กลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำไปเด้อครับมื้อนี้ยานเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ